คิวละ300ครับ
อ๋อคิว300ปกติเนาะ
ครับ
เอาท่านใดที่ จะซื้อหินซื้อทรายนะครับรายย่อยนะครับก็มาหากับพี่เขาที่บ้านป่าหัดนะครับคิวละ300ครับเนี่ยฮะ สวัสดีครับ พี่ต้อมคนเห็นน่านครับ พาทุกท่านมาดูการทำงานของ พี่น้องชาวบ้านป่าหัดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับวันนี้นะครับใช้แรงงานวัวเป็นวัวคู่ล้อ นะครับเป็นวัวคู่ล้อนะครับสองตัวด้านหลังนี้เป็นบาซีนนะครับ เป็นอินดูบาซีนหูยาวทั้งสองตัวสูงมากนะครับสูงมากนะฮะ วัวบาซีนนี่เป็นวัวทรงสูงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง พี่เขาจะมา ตักทรายนะครับตักทรายตักหินขึ้นจากแม่น้ำน่านซึ่งเป็น เนี่ยผมก็เดินถ่ายตามเลย นะฮะ ซึ่งเป็นงานที่ทางราชการอนุญาตเนี่ย มีเด็กๆมาเล่นน้ำ ด้วยนี่มาถึงโน่นคันนั้นนะฮะ ลงไปกลางแม่น้ำเลยครับ เนี่ยลงไปกลางแม่น้ำเลย อย่างนี้ฮะอีกอันนี้อีกของคุณลุงอีกหนึ่งท่านนะ เนี่ย เครื่องมือนอกจากจะมี ล้อมีเกวียนนะครับมีล้อมีเกวียนแล้วก็ยังจะต้องมีปุ้งกี มี พัวมีจอบสำหรับโกยสำหรับตักนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยอย่างนี้ฮะ เอากำลังหาตำแหน่งอยู่ ไม่ขยับซะแล้วเจ้าหนุ่มสองตัวนี้เป็นบัวลูกผสม สองตัวนี้เป็นบัวลูกผสม หลังจากเข้าประจำตำแหน่งเสร็จเนี่ยฮะ พี่ๆเขาก็จะลงนะครับใช้ จอบเนาะใช้จอบกวาดใส่ มุ้งกี นะครับดูฮะดูฮะเนี่ยฮะทำงาน
กับน้องกระดึกกระดึกมา
มีจอบนี่ฮะได้หินมาก็เทใส่อย่างนี้ฮะ นี่
ดิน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 
นี่ ปั๊บนี่ฮะ ช่วงนี้ เดือนพฤศจิกาแล้วก็ เดือนพฤศจิกาแล้วก็ น้ำก็ เริ่มลดระดับลงเยอะแล้วนะครับน้ำแม่น้ำน่านในพื้นที่จังหวัดน่านนะฮะ นี่ฮะ นี่คันนี้มาอีกคันแล้ว มาอีกคัน
คันนี้มาคันละ ไปจอมแน่ต่อ มัน
อันนี้ยังใหม่อยู่คู่นี้คุณลุงบอกว่าเพิ่งเข้าใหม่นะครับ เพิ่งหัดล้อใหม่นี่พอได้นะครับเต็มปุ้งกีพี่เขาก็จะเทนะครับ
ใช่ เพิ่งหันมาเยอะครับ
เข้าตำแหน่งก่อนเข้าตำแหน่งก่อน
ว่าคู่นี้เพิ่งหัดใหม่ ว่าพูดนะ
นี่ดูการทำงานของ
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
คุณลุงคุณพี่เขานะครับ
แค่นี้นะเจ้าสวัสดีเจ้าเหมือนคนเนี่ย เหมือนคนไง ไป
เนี่ยนะครับ แม่เหมือนกับรัสเซลโคในเรื่อง Gladiator นะคุณลุงเนี่ยนะ <laughs> นี่แหละฮะดูฮะการทำงาน
แปดริ้ว น้อยเอาแปดริ้วสาวไว้ตามันจ่อยได้ก่อ
ผมไปเล่นใกล้หัวตาวานไปเล่นเหนียหมดเลย เหนียที่ขอด
เอากับพี่ม่อนแหละบอกไปแล้ว บอกแล้วเมื่อกี้เลย
นู่นนะฮะพอโกยหินโกยทรายใส่
สวรรค์เนาะ ที่เขานี่เล่นนี่
ปั๊บนี่
เล่นนี่อย่างเดียว พี่ม่อน
ปั๊บนี่
พี่ม่อนใจร้ายพี่ม่อนใจร้าย พี่ม่อนใจร้าย พี่ร้ายใจม่อนพี่ม่อนใจร้าย
แบบนี้ถ้าเป็นช่วงที่หน้าฝนน้ำนองนี่คงทำไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ คงทำได้เฉพาะหน้าแล้งโอ้โห คู่นั้นคงจะเข้างานมานานนะครับสงบเสงี่ยมดีมากเข้าคู่นู้นนะคู่ใหญ่นะคู่นี้เพิ่งเริ่มฮะยังตื่นอยู่ นี่ดูคุณลุง นี่ลุงหวาดท่านก็จะใช้จอบครับโกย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 ดูนะฮะดูวิธี นี่ปุ้งกีกับจอบ นู่น
ได้ กระโดดได้แล้วทุก
เนี่ยฮะวิธี โกยโกยโกย โกยโกยโกย
ตึกแล้วตรงไหนน่ะ
บางทีก็ร่อนนะครับถ้าติดทรายเยอะ ติดทราย หรือติดดินเยอะก็ต้องร่อนร่อนร่อน เนี่ย โอ้โหบางทีต้องมุดด้วยต้องดำด้วย
หัวของก็เอาไปมันคือ
คู่นี้เนี่ยลุงหวาดนะลุงหวาดคือเจ้าของเกวียนคันนี้นี่เพิ่งฝึกใหม่ พี่เขาก็คุยกันไปด้วยนะครับ เนี่ยฮะครับ ดูพี่เขาทำงานไปนะครับ
ดำเอา
เรียบร้อยครับ
ดูนี่นะครับ
ขึ้นหินขึ้นทราย ใส่ล้อเรียบร้อยครับ นะครับ
แบบสั้น
บุ้งกี่ที่เราเห็นนั่นใช้ ประมาณสัก30นะครับประมาณสัก30ถึง35บุ้งกี่เท่าที่ผมลองนับดูนะ
ลุงครับดูนี่นะครับวิธีดำน้ำครับ
แล้วก็ เนี่ยฮะ เกวียน2คันนี่3คนนะครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณสัก15นาทีเองฮะ15นาทีนะฮะเต็มฮะ ตักขึ้นมานะเนี่ยกำลังจะกลับแล้วครับวัวคู่นี้ใหม่ทั้งคู่นะครับผมได้ข้อมูลเมื่อกี้ ปัจจุบันบ้านป่าหัดเหลือคนที่ทำอาชีพนี้อยู่ประมาณ5เล่มนะมีเกวียนอยู่5เล่มเท่านั้นเองนะที่ยังทำอาชีพอยู่เมื่อก่อนนี่ พี่เขาให้ข้อมูลบอกมีเป็น30นะครับทุกวันนี้เหลืออยู่5นะครับเนื่องจาก ก็ไปประกอบอาชีพอื่นกัน นะฮะเนี่ยฮะกำลังจะขึ้นแล้วคราวนี้ขึ้นทางนี้ฮะทางลาดเนี่ย ขึ้นมีทางลาดเกวียนขึ้นทางนี้นะครับเนี่ย เอา เกวียนฝึกใหม่ นะครับวัวฝึกใหม่วัวฝึกเกวียนใหม่นะครับ ไม่ขึ้นซะแล้วตัวนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ลงไปเลยตัวผู้คนไปกัน พาขึ้นไปเลยตัวผู้คนไปไหน
ว่าจะเตะอะไรไม่เห็นจะเตะเลย
นี่ นี่ฮะ คู่นี้ฝึกมาก่อนครับเจ้าบาซินยาวๆโอ้โหหูตัวนู้นนะ ยาวเป็นศอกเลยครับตัวขวามือ ฉี่อยู่ครับปล่อยให้วัว
ยังมันละนะยังมันละนะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหน่อยวัวเหนื่อย
หลอกเขาละนอนละนอนละไม่ใช่นอนในหน้านะ
เหนื่อยครับวัวหนัก
ใจเย็นๆปะละ ปะละขโมย
พี่หนานเวลาคนมาซื้อทรายเขาเอารถมาเอง
ครับเอารถมาเองครับ
เราขายจากไหนพี่ทราย
คิวละ300ครับ
อ๋อคิว300ปกติเนาะ
ครับ
ท่านใดที่ จะซื้อหินซื้อทรายนะครับรายย่อยนะครับก็มาหากับพี่เขาที่บ้านป่าหัดนะครับคิวละ300ครับเนี่ยฮะ ไปแล้วฮะเกรดิเอเตอร์
แล้วลูกหู0 8 8 4 1 4 7 5 9ไปโทรนะ
ไปอย่างคุณเนี่ยได้ ไป
หัว
น่านนะครับคนละฝั่งแม่น้ำน่านเนี่ย ขนหินขนทรายจากแม่น้ำขึ้นมาเพื่อที่จะมารอขายลูกค้านะครับเอาไว้ตรง เนี่ยใกล้ๆฝั่งแม่น้ำเนี่ย นี่ เป็นอาชีพอีกแบบหนึ่งอาชีพซึ่งใช้แรงงานวัวนะครับ หาได้ยาก โอ้โหตัวนี้ พี่นันกี่เที่ยววันนี้
สามนี่ครับ
3 เที่ยวแล้ว
ครับ
พอแล้วเหรอวันนี้พักเที่ยงแล้วเหรอ
ยังครับยังเที่ยวครับ
ยัง อีกเที่ยวเอาละ
ครับ
วันหนึ่งได้กี่เที่ยวพี่เต็มที่มากสุดได้กี่เที่ยว
5 เที่ยว
วันหนึ่งนะอ๋อ เนี่ยฮะ เนี่ยบาซินใช้บาซินโครงสร้างใหญ่มากสองตัวนี้ความสูงนู่นนะครับ โอ้โหตัวแดงนี่ถึง1.50 เมตรนะครับนั่นนะ นี่ นี่ฮะพอเรียบร้อยนี่คันนี้ก็จะลงไปอีกนะครับคนคันนี้ก็จะลงไปอีกรอบก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้โอ้โห นี่ ก็จะไปตักอีกรอบนะครับวนอยู่อย่างนี้ วนอยู่อย่างนี้ นะครับ เนี่ย ขึ้นมาตักถึงตรงนี้พี่เขาก็จะใช้เนี่ยฮะโอ้เทเลยฮะดั้มเลย ดั้มลงเลย โยโยโย บาซีนคู่นี้ใหญ่มากนะครับ บาซีนคู่นี้บางคนบอกว่าบาซีนไม่ทนจริงๆไม่ใช่แล้วมั้งครับเนี่ย แข็งแรง นะครับบาซีน นี่ พอลงเสร็จนะครับ พอลงเสร็จพี่หนานเขาก็จะกลับลงไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่พามาดูวัวคู่ล้อเลยวันนี้ เนี่ยจะลงไปอีกรอบครับเนี่ย